มีชีวิตแบบว่าตีรันฟันแทง
มันก็เป็นวัยรุ่นอะเนาะ
เอาวัยรุ่นใช่
ก็มีฮะ
คือมันเป็นวัยที่เราบางทีคาดการณ์ไม่ได้ไง
มี นักมวยเราไปต่อยกับโรงเรียนอื่นอย่างเงี้ยแล้วต่อยแพ้เงี้ยไอ้คนเชียร์ไม่ยอมแพ้ไง
อ๋อ แล้วคุณทำไง ตอนนั้นคุณอยู่พระโขนงเนี่ยเหรอ
พระโขน งที่พูดไปเดี๋ยวเสียชื่อโรงเรียน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
<laughs> ก็16 17อ่ะมันก็กำลังกังๆเลยอ่ะ
เออ เออแล้วไปต่อยกับใครอ่ะ
ก็โรงเรียนฝั่งตรงข้ามแหละแล้วก็ไปตีกับโรงเรียนแถวๆนั้นอีกโดนเขาปิดโรงเรียนมั่งอะไรมั่งโอ้ตอนเรียนหนังสือนั้นต้องพกเหล็กพกอะไรด้วยนะ
อืม อ๋อคุณเป็นหนึ่งใน
เพื่อนผมทำระเบิดหล่นในห้องอ่ะ
คุณเป็นหนึ่งในนั้น
ทำระเบิดพลาสติกหล่นในห้องอ่ะ
<laughs> แล้วทำกันเองเหรอคะหรือว่าไงฮะ
ทำกันเองสมัยก่อนเราทำกันเอง
ทำยังไงเหรอ
เอาดินปืนมาสิ
โอ้เหรอ
หาเชื้อปะทุเข้าไปซะหน่อยแก๊ปเกิบอะไรก็ได้
เออเออ
ทุบเอาเหล็กเหล็กตะปู
เออแล้วยังไงมันหล่นในห้องแล้วยังไงตู้มไหม
แล้วก็เอาพลาสติกมัดไว้ไง
ตู้มไหมหล่นในห้อง
พอเกิดอะไรกระแทกเสร็จมันก็จะเกิดปะทุขึ้นมาไง
เหมือนกับเวลาเราเล่นประทัดอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ไอ้ปืนไม้ที่ดีๆเงี้ยพี่ปิงก็ตัดมันออกแล้วเอาลูกซองมาใส่ลูกกระสุน.22จริงๆอัดเทียนแล้วก็ใช้แก๊ปเจาะมันออกไปเอาไว้ยิงหนูยิงนกยิงอะไรพวกนั้น
คล้ายๆกัน
แต่เพื่อนผมมันทำไปอยู่ห้องติดกันไม่ได้อยู่ห้องผมอยู่ห้องสองผมอยู่ห้องหนึ่งอยู่ห้องสอง มันไปซ่อนไว้ในเก๊ไงแล้วมันดึงสมุดออกมามันก็หล่นปุ้ง ก็บาดเจ็บกันไปหลายรายไม่มันไม่รุนแรงอะไร
มีใครเป็นอะไรไหม อืมอืม
แต่ว่ามันไม่ดีหรอก
อืมใช่ก็มันเป็นช่วงวัยรุ่นช่วงหนึ่งของชีวิต
โดนปลดอาวุธด้วยนะ
ฮะจริงเหรอ
จริง
ทำไมอ่ะ
คือพวกเราต้องพกอาวุธไปตลอดทุกวันอ่ะแล้วเหล็ก
แล้วเขาตรวจนะฮะ
เราจะมีเหล็กฟุตอ่ะ แล้วก็คล้องมือ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออ
เข้าแถวตอนเช้าเสร็จอาจารย์ขึ้นค้นห้องเก็บอาวุธพวกนี้หมดเลยกองเป็นตับเลย
อืม
เมื่อความฝันฉันหลุดลอยไป ไกลแสนไกลสุดไฟหา เฝ้ารอรักนั้นคืนกลับมา ยังหวังว่าจะได้เจอกัน จากวันนั้นฉันยังติดตาม คอยถามความด้วยใจเพ้อแต่ความรักที่เคยเสนอ เป็นเพียงภาพเธอที่บาดดวงใจ เสียงดังจากหัวใจเศร้า ส่งรักไปสู่เธอ เธอคงไม่รู้ ว่ารักเสมอขอเธอจงเห็นใจ เสียงดังจากหัวใจเศร้า ส่งรักไปสู่เธอ เธอคงไม่รู้ว่ารักเสมอขอเธอจงเห็นใจ เมื่อความฝันฉันหลุดลอยไป ไกลแสนไกลสุดไฟหา เฝ้ารอรักนั้นคืนกลับมา ยังหวังว่าจะได้เจอกัน หากความฝันฉันกลับคืนมา ในเวลาที่เคยหวัง อยากเฉลยความให้เธอฟัง ยังรักเธอจนชั่วชีวา เฝ้าคอยใครสักคน จะหลงทางผ่านมา เฝ้าคอยใครสักคน ใจหวังเพียงจะพูดจาอยากเพียงพบหน้าทักทาย อยากจะเพียงพูดคุยรู้จัก ทักทาย เพียงเท่านี้ก็พอ เฝ้าคอยใครสักคนที่เขาใจเดียวกับเรา เฝ้าคอยใครสักคน ไม่หวังอะไรจากเขาแค่เรานั้นต่างรู้ใจ ไม่ต้องการให้งามล้ำเลิศเหนือใคร เพียงเท่านี้ก็พอ อาจเป็นเธอนั้นเองที่ฉันคอยอยู่ แต่ดูเธอไม่เคยเฉลียวใจ อยากให้เธอล่วงรู้ถึงความในใจ เปิดดวงใจสบตาทักทาย เฝ้าคอยใครสักคนที่เขาจริงใจกับเรา เฝ้าคอยใครสักคน ที่สนใจคนอย่างเราสบตา แล้วต่างรู้ใจ อย่าเป็นเพียงผ่านมาแล้วผ่านพ้นไป เพียงเท่านี้ก็พอ อาจเป็นเธอนั้นเองที่ฉันคอยอยู่ แต่ดูเธอไม่เคยเฉลียวใจ อยากให้เธอล่วงรู้ถึงความในใจ เปิดดวงใจสบตาทักทาย เฝ้าคอยใครสักคนที่เขาจริงใจกับเรา เฝ้าคอยใครสักคน ที่สนใจคนอย่างเราสบตา แล้วต่างรู้ใจ อย่าเป็นเพียงผ่านมาแล้วผ่านพ้นไป เพียงเท่านี้ก็พอ